ยินดีต้อนรับสู่โปรเจกต์ของความสมบูรณ์แบบแห่งชีวิต ที่ออกแบบมาเพื่อคุณ คนสำเร็จยุคใหม่อย่างแท้จริง ที่นี่คือเศรษฐสิริ วัชรพล – เทพรักษ์ บ้านเดี่ยวระดับลักชัวรี่ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรม British Georgian ความงามแบบอังกฤษที่สะท้อนภาพของความสง่างาม คลาสสิก และทันสมัย ตั้งอยู่ในทำเลศักยภาพวัชรพล – เทพรักษ์ เพียง สองจุดแปด กิโลเมตรจากทางด่วนรามอินทรา เจ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตรจากรถไฟฟ้าสายสีเขียว พร้อมทุกความสะดวก ใกล้ห้าง และไลฟ์สไตล์มอลล์ระดับแนวหน้าอย่าง Plenary Mall เซ็นทรัลรามอินทรา เดอะโปรมนาด เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ ใกล้สถานศึกษาและโรงพยาบาลชั้นนำเช่น โรงเรียนนานาชาติฮาโร โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสายไหม โรงพยาบาล ซี ที เอช พหลโยธิน บนพื้นที่โครงการกว่า ห้าสิบสอง ไร่ กับจำนวนยูนิตเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หลัง สงบ เป็นส่วนตัว พร้อมพื้นที่สีเขียวกว่า สาม ไร่ และคลับเฮาส์หรูขนาดใหญ่ ครบครันทั้งฟิตเนส สระว่ายน้ำระบบเกลือ สวนส่วนกลาง แสนสิริแบ็คยาร์ด และพื้นที่โคเวิร์กิ้งสเปซให้คุณใช้ชีวิตได้หลากหลายมากขึ้นพร้อมทั้งนวัตกรรม Cooling Design Home Solar Panel Green Glass ยู วี Shield Paint ทำให้ระบบบ้านเย็น ระบบระบายอากาศ Bridge Panel และติดตั้ง อี วี Charger มาให้พร้อมสรรพ มั่นใจด้วยระบบรักษาความปลอดภัยระดับสูง Lift ยี่สิบสี่ กล้อง ซี ซี ที วี Video Analytics Digital Fence รอบโครงการ อาร์ เอฟ ไอ ดี เข้าออกอัตโนมัติ ระบบการ์ดทัวร์และ วี เอส เอ็ม Visitor แบบบ้านทั้ง สี่ แบบที่ตอบโจทย์ครอบครัวทุกขนาดได้แก่ มอนโร สองร้อย ตารางเมตร สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ครัวไทย สอง ที่จอดรถ เหมาะกับครอบครัวเริ่มต้นที่ต้องการพื้นที่อบอุ่น เรียบง่าย แต่ลงตัว ลอเรนซ์ สองร้อยสี่สิบสี่ ตารางเมตร สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน สาม ที่จอดรถ พร้อมพื้นที่รับแขกที่เชื่อมต่อครัวไทย เหมาะกับครอบครัวขยาย ออสเตน สามร้อยแปด ตารางเมตร สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องพักผ่อนด้านบน หนึ่ง ห้องแม่บ้าน สาม ที่จอดรถ แบบบ้านที่เพิ่มความโปร่งสบาย พร้อมห้องอเนกประสงค์ และพื้นที่ใช้สอยที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามไลฟ์สไตล์ โรเซนเบิร์ก สี่ร้อยหกสิบสอง ตารางเมตร ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ ห้องรับแขก double volume หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน จอดรถได้ถึง สี่ คัน ที่สุดของความหรูหรา โอ อาร์ และคลาสสิก สำหรับครอบครัวใหญ่ที่ต้องการบ้านหลังใหญ่พิเศษ และพื้นที่ใช้ชีวิตที่เหนือระดับอย่างแท้จริง เศรษฐสิริ วัชรพล – เทพรักษ์ คือโครงการที่เป็นได้มากกว่าบ้าน เพราะที่นี่คือที่ที่พร้อมให้คุณเริ่มสร้างชีวิตในแบบที่เต็มภาคภูมิของความสำเร็จ บ้านที่ไม่ได้เป็นแค่ที่หลับตานอน แต่สะท้อนตัวตนของความสำเร็จและรสนิยมของคุณ สนใจชมบ้านตัวอย่างได้ที่สำนักงานขาย ที่เปิดบริการทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น แต่อย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code เพื่อลงทะเบียนนัดหมายก่อนนะครับ เพื่อทีมงานเตรียมพร้อมต้อนรับท่านในแบบที่ให้ความเป็นส่วนตัวสูงสุด และเพิ่มโอกาสรับสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับ